ท่านผู้ชมครับให้เวลาผมนิดหนึ่งข้อมูลมันเยอะเหลือเกินผมแยกเป็นหัวข้อเอาละมันจะมีคนที่มีหลักฐานมาว่าเขาจ่ายครบแล้วยังจะเรียกเก็บเขาอีกอันนี้รวบรวมมาเป็นจำนวนหนึ่งฟ้องได้ทันทีทนายเรามีอยู่แล้วค่าใช้จ่ายในการฟ้องร้องท่านผู้ชมครับลูกหนี้กยศครับที่มาร้องเนี่ยผมท่านไม่ต้องเสียเลยแม้แต่บาทเดียวแล้วเดี๋ยวผมจะฉีกหน้ากากไอ้ทีมกฎหมายของกยศว่าแม่งทำมาหารับประทานกับความทุกข์ความยากของลูกหนี้ยังไงบ้างเมื่อผมแยกออกมาแล้วเนี่ยอะไรก็ตามโดยเฉพาะยิ่งผมจะเอาคนที่เขายืนยันว่าเขาจ่ายครบแล้วแล้วมีหลักฐานไม่ดูแล้วยังเสือกเรียกเก็บเขาอีกประจำเดือนส่งจดหมายมาข่มขู่อีกโน่นนี่นั่นไอ้พวกนี้ผมจะฟ้องแม่งทันทีเลยศาลทุจริตและประพฤติมิชอบผิดหนึ่งห้าเจ็ดอย่างแน่นอนที่สุดส่วนที่เหลือก็จะดูว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากตัวเลขที่ไม่ผิดไม่ตรงกันเอาละเดี๋ยวเราจะหาช่องทางที่จะเล่นงานการไปหักเงินเดือนโดยไม่รู้ว่าเจ้าตัวไม่ได้รับทราบเรื่องราวอาจจะต้องวิ่งไปศาลปกครองคือผมฟ้องไม่หมดอะศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบศาลแพ่งศาลปกครองท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัยท่านปลัดกระทรวงการคลังลวรณและผู้จัดการกยศคุณเตรียมรับให้ดีๆสนุกสนานแน่นอนที่สุดงานนี้ถ้าไม่เห็นเลือดผมไม่หยุดสุดซอยจริงๆ